ตี้พักย่านข้าวสารราคากั๋นเอง สำหรับใผตี้อยากมากรุงเทพฯ หลายๆ วัน แต่บ่อยากเสียก้าตี้พักนัก ลองเปิดใจ๋มาตี้ ployhotel ราคาเริ่มต้น 130 บาทต่อคืน แต่ถ้าอยากหื้อถูกก็ลองสั่งผ่านแอปดูก็ได้ ส่วนใหญ่ตี้นี่จะเป๋นห้องนอนรวม แต่รับรองความปลอดภัย
100%
เพราะว่าเฮาไปพักมาแล้วนะจ๊ะ ถึงอู้ได้ อ้อ เวลาเช็คอินเข้าไป จะไปดีตกใจ๋เจ้าของเต๊อะเน่อ เพราะเปิ้นอู้ภาษาอังกฤษหมดเลย แต่เปิ้นก็ฟังภาษาไทยฮู้เรื่องนะ รับรองว่าสื่อสารกั๋นฮู้เรื่องแน่ๆ พอเฮาเช็คอินเข้าไปแล้ว เฮาก็จะเจอเตียงสองจั๊น แล้วก็มีปลั๊ก มีไฟ มีผ้าห่ม มีหมอน ผ้าเช็ดตั๋วนี่เฮาต้องพกมาเอง ความสะอาดภายในห้องก็ถือว่าดีปานกลาง แต่ความเย็นฉ่ำของแอร์นี่เย็นทั้งวี่ทั้งวันเลย ส่วนห้องน้ำก็จะเป๋นห้องน้ำรวม ความสะอาดเฮาหื้อพอใช้ เพราะบางทีอาจจะต้องฉีดน้ำนิดๆ หน่อยๆ อยู่ รวมๆ แล้วมันก็โคตรคุ้ม แล้วก็มีไวไฟฟรีตวย นี่คือตี้นอนของเฮา ข้างๆ เฮาก็จะมีของสำคัญอยู่ ว่าเฮายังบ่นอนเตื้อ เฮาก็เปิดไฟประมาณนี้ ก็มีปลั๊กสำหรับชาร์จแบต และนี่คือสภาพการนอนของเฮา ก่อนเช็คเอาท์เฮาก็ขอเบอร์เจ้าของโรงแรมมาตวยนี่ สนใจ๋โทรไปสอบถามได้เน่อ ไปละ บ๊ายบาย